ต้นหมากแดง ชื่อวิทยาศาสตร์ อาเรคา คาเทคุ L ชื่อวงศ์ อาเรคาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ยืนต้น ประเภทปาล์ม ลักษณะเด่นของพืช ลำต้นเดี่ยวสูงเรียวตรง ใบประกอบแบบขนนก ช่อดอกออกระหว่างกาบใบ มีทั้งดอกเพศผู้และเพศเมีย
ต้นหมากแดง เป็นไม้ยืนต้นจำพวกปาล์ม ขนาดกลางถึงใหญ่ สูงประมาณ 5-15 เมตร พบทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย มักขึ้นตามที่ราบลุ่ม หรือบริเวณใกล้น้ำ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามสวน บ้าน หรือสถานที่ราชการ เพราะมีทรงต้นสวยงาม และ
ลำต้นเป็นลำต้นเดี่ยว หรือบางครั้งแตกหน่อเป็นกอ ลำต้นตั้งตรง ไม่มีกิ่งก้าน ผิวลำต้นเรียบ สีเทาอมเขียว มีข้อปล้องชัดเจนคล้ายวงแหวนรอบลำต้น เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10-15 เซนติเมตร โคนต้นมักขยายใหญ่เล็กน้อย เพื่อค้ำจุนความมั่นคง
ใบเป็นใบประกอบแบบขนนนก ออกบริเวณยอดต้น เรียงสลับ แผ่กระจายเป็นพุ่ม ใบย่อยเรียวยาว ปลายแหลม ขอบเรียบ สีเขียวเข้มเป็นมัน ก้านใบและกาบใบมีสีเขียวปนแดงหรือแดงเข้ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ได้ชื่อว่า หมากแดง กาบใบหุ้มลำต้นแน่น